สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ จากช่องพระเครื่องไทยครับ วันนี้ เอาพระหลวงพ่อนะฮะพระเนื้อผงนะครับ หลวงพ่อวัดเขาตะเครานะฮะ หรือหลวงพ่อทองนะฮะวัดเขาตะเครา รุ่นหนึ่งครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ มาให้ชมครับ ดูเนื้อก่อนนะครับ พอ พระเก่าเก็บนะครับ ก็เริ่มมี ร่องรอยของมวลสารที่ที่เริ่มออกมาจากเนื้อพระนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ อันนี้เป็นยันนะครับ นี่เป็นขอบ นี่คือด้านหน้าด้านหลังนะฮะ รายละเอียดก็ สร้างปีไหนนี่พอดีข้อมูลผมไม่มีนะฮะ ก็เลย นำมานำเสนอ สำหรับองค์พระให้ดูนะฮะ แล้วก็เนื้อเนื้อ มวลสารของท่านนะครับ ที่ที่ผุดมาจากเนื้อองค์ท่าน แต่ว่านี้เขาลงไว้นะฮะว่าเป็นวัดเขาตะเครานะฮะรุ่นหนึ่ง ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบรบกวนกรุณากดไลค์นะฮะกดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะฮะเผื่อคลิปใดของเราอาจจะเป็นพระที่ตรงรุ่นกับทาง พี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่มีอยู่ที่บ้านนะฮะจะได้รู้รุ่นโดยที่ไม่ต้องไปหานะครับ หรือว่าไปหาข้อมูลเพิ่มในส่วนอื่นแทน นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชม ขอบคุณครับ